ติ่งดูติ่งที่ละ คนที่โดนหยาบเลยล่ะตีน อันนี้เป็นจริงบัดนี้พอดีพอนอนฝันที่คืนนั้นเลยฝันว่าไปหออยู่ตุวงสามซอง งาละทองน้ำผาละผ่าจีวรนี่เกี่ยวใส่งาบวงไปสิปานิปาทวงเกี่ยวใส่กอตะคา ก็บ่มีขาบ่มีแขนบ่มีมีแต่หัว
ฮัลโหล ครับ
กับโต ท้องบ่มี อะไรท้องบ่มีหลังใจแต่อยู่ดับปี
ครับผมครับผม
ก็เลยว่า
เฮ็ดอยู่หนองบัวนี่เต้เลย
โอ้เป็นไงคือพระยุดีพระคู่ กรรมมาจัน
ครับผมครับผมครับผมเอาจะออกไปแล้วนี่ละ
หลวงพ่อก็อยู่จังอยู่กับหูว่าบาดนีข้าก็บอกว่าไปบอกพี่น้องมาเด้ออย่าทานมาทานมาแล้วก็บ่ได้รับ บาดนี้ได้ประมาณ2 เดือนฝันไปอีกแล้วบัด ฝันไปอีกแล้วพ่อเขาบ่ได้ไปไสที่ว่าโบสบ่ได้ไปง่ายว่าซั่น
พอผมไปธุระกันนะ
แต่ว่าบ่ได้ไปง่ายดอกว่าซั่น พอโดนบ่ได้สิได้ไปว่า
ครับผม เออ
ต้นม่วงต้นนี้ถึงพระบรมผู้ใดได้ไปเบิดกรรมมันป้าตัวว่า
อืม
กรรมมันนี่บ่เป็นธรรมดาเด้ก็สวยจังว่า
ครับ
หลวงพ่อบ่ได้ไปคู่คีกับ รัฐบาล บ่ได้คู่คีกับวัด บ่ได้คุยกับบิณฑบาตทับยินเอง เทวดาว่าดี เอาตัวละเป็นยอดดีอัตหิอิตโนนาโถ เพิ่งตัวเอง
ครับ
ก็เลยเอาวิชานี้ฉะนั้น อย่าว่าตายไปเลยไปจากกระจางอย่าว่าได้เป็นแน่นอน เป็นแน่นอนตัวเขาทานไว้ขนาดนี้
ครับ
หนึ่ง จะไปหลักคนประทานเขาเอิ้นบริสุทธิ์
แม่นครับผม
สอง เจ้าของเงียนกินเจ้าของมาให้พระกินเป็นกรรม
อืม ครับ
เป็นกรรม ถ้ากินแล้วสำหรับไปเลยแต่ว่าพระ พวกเมื่อที่บ่ฮู้จักเด้ อันนี้มีไอ้นึงมาเว้าอยู่เด้อ เว้าอยู่ดีล่ะ เพราะว่าใดเจ้าของกินแล้วอย่าไปทานอย่าเอาไปให้กินหลวงพ่อเป็นกรรม เพราะว่า ท่านเอิ้นว่าบริสุทธิ์ ทานบริสุทธิ์เอิ้นว่าทานเศษอาหาร จังว่าพระ สาย ธรรมโยติก็เจ้าแบกออกไปออกกินแต่ก็เจ้านะ ก็คือพานนั้นก็เจ้ากินบรุลำ อันนี้คือว่าเศษอาหาร จะไปทาน ทานบริสุทธิ์อันนี้เป็นจริงพูดเลยเป็นจริงแท้ๆเนี่ย เศษอาหารผู้จะไปอยากอยู่แล้ว
ครับผมแม่นปู่
ถ้าได้ถึงบอกที่กินมันเหี่ยต้องแซงกับมี มันออกจากปากเหี่ยต้องใช้ตัวอาหารบ่เห็นแต่ละ
<laughs> ครับผม
เขาก็เห็นบริสุทธิ์อันนี้ได้กุศลที่ไปสร้างนี่ก็สร้างด้วยบริสุทธิ์สร้างด้วยสัจจะสร้างได้สร้างด้วยวาจาสร้างด้วยธรรม หาความจริง ธรรมดา คันบอกคอบ่เกิด แม่นบอก
ครับ
คันกอค่อยเกิดเด้แม่นบอกเจ้าว่า
ครับ
เช่นอย่าง หลวงพ่อเป็นผู้ก่อหมู่เจ้าเป็นผู้เกิดบัดนี้บ่ได้เพิ่นเกิดบ่ได้เพิ่นก่อเอามาใส่ปุ๋ย ผักเขาเนี่ยเขาไปปลูกไว้คันเอาบ่หดน้ำ ว่าใส่ปุ๋ยผักตั้งกระบอกงาม แบบนี้แต่สวย
ครับ ครับผม
เสียงนี่ อ้าวหลวงพ่อเป็นต้นผัก ผู้เจ้าเป็นผู้ปลูก
ครับ
ปัจจุบันเจ้าผู้หดน้ำผักงามบอกมีไม่ได้ตายเพียตายเบิด
ครับผม
<laughs> เป็นจันเอาง่ายๆไปโลดแค่ก็ง่ายไปโลดนี่ก็หลวงพ่อนี่เป็นผู้ พระธุดงค์บ่ว่าพระธุบัติแท้ๆปฏิบัติแท้ๆเอาญาณมาปฏิบัติอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
เปิดญาณ ฌาน
ครับ
อนุกรรมฐานอนุกรรมฐานฌาน
ครับ
ท่านถ้าปฏิบัติให้จนได้ฌานก็จะรู้เด้
ครับ
เอาจนได้ฌานก็จะอยู่ ก่อนที่ได้หนึ่ง กิเลสแบบนี้ แต่ว่ามีใครให้ลดหน่อย เอาจนรู้แต่ว่าบ่ค่อยเว้าดีละ ว่าก็จะว่าคนเขาว่า
ครับ
คันเว้าไปบ่เกินขอบเขตเขาเอิ้นอวดอุตริ เป็นอาบัติตัว
ครับผม
แต่ว่าบ่ค่อยเว้า แต่ว่าผู้ไม่ทานอย่าเว้าฟังแด่ ทำไปเถอะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทำไปเถอะ ทางช่วยกันไปเถอะ บุญกับคุณไปคู่กันตัว ถ้าผู้นี้มีคุณคือจังหลวงพ่อมีคุณผู้เจ้าก็จะรับไปก็เป็นบุญ ว่าดีบุญก็ตอบคุณก็มาคือผักใส่ปุ๋ย แต่มันก็ได้ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นดีอย่างโบยบยอน เคยเห็นแล้ว20 ปี24 ปีเนี่ยจะเห็นโอ้ไม่เป็น22 ปีนี่จะเห็นอยู่ ได้ผลดีดีอยู่แต่ว่าเขาไปทางนี้พวกเราคนพระพวกเราพาก็ว่าบอกระเบียบมันบอกว่าได้ ทำเอง อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นจริงทำเองเด้อพี่ทำอย่างสั้นๆก็จะกระบทำดอกแต่ว่าก็คิดว่ามีที่เขาได้ทำ ขั้นทำอันนี้หนึ่งเยา อย่างอื่นมาพัวพัน เอาวัดเอาว่าอยู่ที่มาพัวพัน อากาศที่บดีที่อาจจะดีก็บ่จัก ทางสั้นกับเพิ่นก็สิ ให้อันนี้คิ้วทั่วไปทั่วเนาะเพราะมันดีเนาะ นี่แหละ ต้องเข้ากาพี่ดาวพระพี่ดาวบ่คือสมัยก่อนนี่แม่ สมัยก่อนพระพุทธเจ้าเพิ่นบัดเว้าไว้ คนที่บ่ขัดเด้ คนจะไปคิดจดไปในใจคนที่เขาจะไปคิด อาจจะเป็นของเพิ่นอาจจะเป็นของเพิ่นอาจจะเป็นของ แต่ว่าอาจจะเป็นแต่ก็จะก็บ่กล้าเฮ็ดดอก ที่ใจก็พอนี่ล่ะ คิดว่า อยู่ไสอยู่ได้ ก็พออยู่ได้กุศลคาถาพระเจ้าทั้งหลายที่ศรัทธา บุญละให้ดีก็ดีเขาบอกว่าจะได้ตกให้ดีก็ดี ก็ เชิญโลดอภาโลดใจได้เด้อใจได้ หลวงพ่อหรือว่าไปหายังเด้ เอาไปยังเขาเป็นนั่นเป็นนี่เป็นบุญเป็นคุณอย่างบ่ไป เสยอาหารการกินเขาน้ำทับปลากับพ่อแม่พี่น้องมาให้กินแต่ข้าวเจ้ากินข้าวเดียวบ่ได้มันบ่มีแก้ว เอาแต่ข้าวเจ้ากินกินแล้วก็แล้วไปสินะ กินก็กินแค่ยี่เวลาพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าถ้ามีหน่อยให้กินน้อยมีหลายกินพอดีได้จำมาพอดีไว้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ เจ้าค่ะหลวงตาคือกันแล้วเท่านั้น ที่เดียวเท่านั้นคันมือใดทำงานทำเมื่อยกะ คันกวแก่คันมีเก่าแดงกับเก่าแก่ได้ดี เมื่อใดทำงานเมื่อยการบ่ได้บ่ทำงานก็บ่กับแกบดอก แต่ว่าก็เพิ่นก็อนุญาตให้กินโย เป็นวัตถุสภาคาประโยเจยะวัฏฏติเจสสหทัพเทหทัพโตเพิ่นก็บัญญัติไว้อยู่ ปฏิเกวเสดาวเสตโกโกจิเนี่ยเพิ่นบัญญัติไว้อยู่เด้ เพิ่นว่าข้ามันหิวหลายมันเป็นทุกข์ เจริญภาวนาก็บ่ขึ้นเพิ่นว่า อยู่ในปฏิโมกข์ ปฏิโมกข์ขังปฏิโมกข์สังวรแต่ว่าอาตมาหลวงพ่อได้ใส่ศีลสังวรเด้
ครับผม
สวยศีลปะธุดงค์
ครับ
ของธุดงค์โดยตรงเลยศีล ปงศีลนี่บ่ใส่ของ พระพุทธเจ้าบ่ใส่ของงานผู้เปิดเลยอุโบสถโท อุโบสถบ่ใส่เด้
ครับ
เขาใส่ปฏิโมกข์สังวร ปฏิโมกข์ขังสังวริยะสังวรโพสีดาบันตาดุตากลางคืนเจ็ดทุกมื้อเขาพรรษาว่าคันบ่ได้เฮ็ด ธรรมดาเขาพรรษานี่เฮ็ดเที่ยงทุกมื้อบาดนี้มันป่วยมันบ่สบายอ่ะ บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อเพิ่นสิไปอยากว่าซั่นกลางคืนบ่พอจักเที่ยว่าซั่นเฮ็ดมาจักปีแล้วกลางคืนบ่ปล่อยละละเลยปล่อยปละละเลยจะบอก
สามงวดปูบ่ได้ลงปฏิโมกข์ เออ
ก็เลยบ่เฮ็ดนะ
เออ นั่นแหละ
เฮาใส่อันสังวรเฮาใส่ปาฏิโมกข์
ครับ
ปาฏิโมกข์ขัง เรียกว่าปาฏิโมกข์ขังสังวริยาสังวรโพทีดาบันตาดุตาคริยาโยวิโรทังบุญญาตนังเฮาใส่นี่ ยาวเติบอยู่ดอก แต่ว่ากับคนวันดีดีอยู่ที่ก็ใส่อยู่ป่าปาฏิโมกข์ก็เจ้าอยู่อุโบสถก็เจ้าอยู่ แต่ว่าที่ใส่ไปใส่ไปก็เลยปฏิบัติกับทรงตัวได้
เนี่ย
เอาแล้วเป็นคนครับของพระพุทธเจ้าบ่ใส่บ่เนี่ย
หิวข้าวแล้วบ่ หิวข้าว
เอาของพระพุทธเจ้าบ่ใส่เลย
ปู อันเพิ่นว่าหิวข้าวแล้วสิกินข้าวว่าซั่นปู
ฮะ
เพิ่นว่าหิวข้าวแล้วจะกินข้าวว่าซั่น
คิดเขา
ครับเพิ่นเตรียมมาพร้อมแล้วของอยู่ของกินครับ
เจ้เอาเชิญ น้ำเอาไป
อืม
เลยเอาไปกินเลย
เอาเตรียมมากินนี่เลยก็ได้
หิวแล้วหิวแล้วก็จะหิวแล้วสวยแล้ว
เออกินนี่เลย อืม
สวยแล้วสวยแล้ว
อืมเตรียมมากินนี่เลย นี่แหละ
เอาว่ามากินนี่ก็ได้เปียง
เออ ผมไปฟังเทศน์ปู่พร้อม
เสียงดอกบ่เกี่ยวกันหรอก มากินนี่ก็ได้
ครับผมอ่ะ เออกินบางพุ่นก็ได้ทั้งเป็นแปลนก็ได้เนาะเอา FC ครับอันนี้คือมื้อนี้เฮาก็ได้ยอดผ้าป่ามาถวายปู่นะครับเด้อ FC เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะครับเนาะก็สิได้มาเทพื้นนะครับ FC ครับพื้นตรงนี้นะครับเด้อ คือ เบิ่งก่อนนะครับเนาะก็สิเท เฮ็ด
เอาละครับผมสิได้เดินทางไปเมืองเลยอยู่ครับ
เพิ่นสิเทตรงนี้ครับ FC ครับเดี๋ยวแอด สิย่างมา ให้เบิ่งนะครับเนาะ ถ้าบ่พอเฮาก็สิเทตลอบในก่อนครับ FC ก็เฮ็ดห้องให้ปูก่อน นะครับเนาะ ห้องให้ปูนี่คือสิปูกระเบื้องสิเริ่มเทตะนี้ไปครับ FC ครับ เริ่มเทตะนี้ไปแล้วก็หน้าห้องน้ำนะครับเนาะ FC ครับ หน้าห้องน้ำแล้วก็เทในหม่องที่ว่าแขกเพิ่นมาก็สิได้นั่ง นะครับเนาะคือมื้อนี้ได้ยอดทั้งหมดเท่านี้ครับ FC ครับ ยอดมื้อนี้นะครับเนาะเพิ่น ได้นำมามื้อนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญเอาพร้อมๆกันนะครับเด้อ ยอดมาจากทางอำเภอหนองแสงนะครับเนาะ มาจากสาย เพิ่นมาจากทางอัน เกาหลีครับ FC ครับทางเกาหลีนะครับเนาะแล้วก็ยอดมาจากทางระยอง พร้อมนะครับเนาะยอดมาจากเกาหลีได้ 8,000 ยอดมาจากทางระยองได้ 4,651 บาท นะครับเนาะมารวมยอดแล้วกัน 12,651 บาท ยอดทุกครั้งนะครับ FC ครับที่ได้นำมาถวายรวมแล้วนะครับ FC สิออกทุกงวดนะครับเด้อ FC ครับ สิออกทุกงวดนะครับเนาะ FC กะวิเคราะห์ดีนะครับเด้อ FC แอดเคยนำมาถวาย2เทือนะครับเนาะออกทั้ง2เทือครับ FC ครับ นำมาถวาย3เทือก็ออกทั้ง3เทือคือยอดนะครับเนาะมือนี้เฮาได้ยอดแต่ว่าตัวที่ปูเน้นๆลงไปคือตัวนี้ครับ FC ครับ ครับเนาะ ปูเน้นลงไป คือตัวนี้ครับ FC ครับครับเนาะ500 502 402นะครับเด้อ FC ครับ502 402นะครับเนาะ502 402 FC กะวิเคราะห์ดีนะครับเด้อ จับ ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ FC ครับเพื่อสีบ่ได้พลาดนะครับเนาะ FC ครับ เพื่อสีบ่ได้พลาดครับ FC ครับเอา หยิบจับลอตเตอรี่ไปด้วยครับเด้อ FC ครับ นะ เป็นปูเน้นนะครับเนาะ502 402งวดที่10มานี่ครับ FC ครับ ตัวนี้คือเป็นยอดผ้าป่ามื้อนี้ได้นำร่วมกันมาถวาย กะว่าแห่งว่า ได้ ดีนะครับเนาะ FC ครับอนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำกัน FC ครับเป็นมาจากทาง ระยองทาง พุ่นนะครับเด้อ เอา แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ นะครับเนาะเอา มันบ่เห็นนะครับเนาะอันนี้ เอาครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ